6 ปีแล้วนะคะกับการลงนามหยุดยิงทั่วประเทศในเมียนมาแต่มาจนถึงวันนี้สถานการณ์การเมืองก็ยังวิกฤตในมุมนักวิชาการก็ยังกังวลอยู่ค่ะว่าเมียนมาจะเข้าสู่ภาวะสงครามเย็นในปีหน้าจากการถูกแทรกแซงโดยสองขั้วมหาอำนาจและนั่นอาจจะกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยเราด้วยค่ะ
วันที่ 16 ตุลาคม 2558 เมื่อ 6 ปีที่แล้ว ถือว่าเป็นวันที่เริ่มต้นการยุติสงครามที่ยืดเยื้อกว่า 60 ปี ระหว่างรัฐบาลเมียนมากับกลุ่มชาติพันธุ์ มีการลงนามหยุดยิงทั่วประเทศ เพื่อเจรจาทางการเมือง แม้ว่าครั้งนั้นจะมีชาติพันธุ์ติดอาวุธ 8 กลุ่มจาก 23 กลุ่ม โดยเป้าหมายของกลุ่มชาติพันธุ์คือ แก้ไขรัฐธรรมนูญ ปีค.ศ. 2008 ให้เปลี่ยนการปกครองเป็นแบบสหพันธรัฐ แม้ NCA ครบ 6 ปี แต่ชาติพันธุ์ยืนยันตรงกันว่าการเจรจาคืบหน้าไปบางส่วน อุปสรรคคือยังขาดความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน และรัฐบาลยังมีความพยายามที่จะเลี่ยงหรือขัดขวางขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบสหพันธรัฐ ขณะเดียวกันกองทัพเมียนมายังใช้ปฏิบัติการทางทหารเข้าโจมตีชาติพันธุ์ต่อเนื่อง และหลังสุดการเปลี่ยนการปกครองของเมียนมา กระบวนการ NCA ได้ยุติลงโดยปริยาย แต่กองทัพประกาศว่า NCA จะยังดำเนินต่อไป
การ
พลเอกยอดศึก
สู้รบนั้นมันจะเกิดขึ้น
ประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน
อีก
หรือ RCSS บอกว่า
สหพันธรัฐ
คณะทำงานกระบวนการสันติภาพ หรือ PPST ซึ่งสมาชิกคือกลุ่มชาติพันธุ์ 10 กลุ่ม ที่ลงนาม NCA ยังจะทำงานต่อ เพราะเชื่อว่า NCA เป็นกระบวนการหนึ่งที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ แม้ว่าขณะนี้ทางกองทัพและฝ่ายการเมืองจะมีปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไข โดยในส่วนของ RCSS จะทำงานตามกรอบที่เคยเสนอคือการจัดประชุมใหญ่ในรัฐฉาน เพื่อให้เกิดรัฐธรรมนูญและสหพันธรัฐที่มาจากประชาชน
เราต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศ
ครับ ครับ
อันนี้ เราจุดยืนของเรา
ครับ
เราต้องยึดถือตัวนี้อยู่ เราจะเจรจาต่อไป
อืม
อีกภายหนึ่ง
ครับ
อีกภายหนึ่งเฉพาะรัฐฉาน
ครับ
เฉพาะรัฐฉานให้เป็นสหพันธรัฐประชาธิปไตยเฉพาะรัฐฉาน
ครับ
อันนี้ก็เราต้องเขียนสหพันธรัฐเฉพาะรัฐฉาน ต้องเขียน ธรรมนูญรัฐฉานเกิดขึ้นมาตอนนี้เราเตรียมพร้อมแล้ว
อืม ครับ
ถ้ามีสองอันนี้แล้ว ประการที่สาม เขาต้องจัดประชุมใหญ่ในเฉพาะในรัฐฉาน
อืม
รัฐฉานเนี่ยให้มีรัฐบาลรัฐฉานขึ้นมา
อืมครับ ว่านี่คืออำนาจรัฐ
หัวหน้าโครงการศึกษาความขัดแย้งทางด้านชาติพันธุ์
ที่สำคัญคือว่า สมมติที่จัง
คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่บอกว่า
ลุ่มๆดอนๆแบบนี้เนี่ย คนได้รับผลกระทบ
กลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ใน NCA ต้องชัดเจนมากกว่านี้ เช่น รัฐธรรมนูญ หรือสหพันธรัฐ หรือสมาพันธรัฐที่ต้องการจะเป็นแบบใด และจากนี้ไป NCA จะซับซ้อนมากขึ้น กองทัพมีความพยายามเชิญ 7 กลุ่ม ตามตอนเหนือรัฐฉาน ที่มีกองทัพสหรัฐว้าเป็นหัวหน้ากลุ่มเข้าร่วม รวมทั้งสถานการณ์ปัจจุบันมีคู่ขัดแย้งเพิ่มขึ้น คือ PDF ที่หลากหลายกลุ่ม ทั้งที่ NUG หรือรัฐบาลคู่ขนานสนับสนุนชาติพันธุ์สนับสนุน
คือปีหน้าถ้าการเมืองเมียนมายัง ลุ่มๆดอนๆแบบนี้เนี่ย
ครับ
คนได้รับผลกระทบอันดับแรกนะครับหนึ่งคือไทย
อืม
พร้อมๆกับอาเซียนจะส่งผลกระทบก็เรื่องของ การค้าขายในธุรกิจของตลาดมืด จะเฟื่องฟู
ครับ
นะครับซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยนะครับย้อนวงจรกลับขึ้นไปสู่ในยุคสงครามเย็นอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากจะเรียกมันว่านี่คือ เหตุการณ์ของเมียนมาเนี่ยนะครับ มันกำลังก่อให้เกิดเขาเรียกว่าสภาวะการหรือว่าสถานการณ์ในยุคสงครามเย็นบริเวณชายแดนไทยอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทีนี้เนี่ยมันจะครอบคลุมไปทั่วถึงอาเซียน เพราะว่าปีหน้าเนี่ยถ้ายังไม่เจรจาอะไรกันได้เนี่ย เราก็จะเห็นบทบาทของมหาอำนาจเพิ่มมากยิ่งขึ้น
กองทัพเมียนมาได้เข้าควบคุมตัวนางองซานซูจี ผู้นำพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย หรือ NLD พร้อมด้วยนายวินมิน ประธานาธิบดีเมียนมา หลังพรรค NLD ชนะการเลือกตั้ง โดยกองทัพอ้างว่าการเลือกตั้งไม่ชอบธรรม